คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะของช่องต้อมพารวยนะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะในแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะและเป็นแนวทางรวมทุกลาวนะคะมัดรวมกันเลยนะคะเพื่อนๆตั้งแต่ลาว เอช ดี ลาวทีวีลาวจำปาสักนะคะลาวสตาร์ วี ไอ พี ทุกๆลาวเลยนะคะแต่ยกเว้นลาวพัฒนานะคะส่วนลาวพัฒนาต้องจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆยกเว้นลาวพัฒนาเนาะแนวทางลาวสตาร์วันที่สี่นะคะชุดวัดดวงเนาะสูตรวัดดวงและชุดสามตัวเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆหลุดนะคะต้องต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะเรามาตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ห้าเดือนมีนาปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะเรามาดูกันเลยเนาะเด่นเลขหนึ่งและเลขแปดนะคะเด่นหนึ่งกับแปดมีหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งสามหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะส่วนเลขแปดมีแปดศูนย์แปดสองแปดสามและแปดหกนะคะเพื่อนๆส่วนตัวกันนะคะชุดกันเนาะกันเลขส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสี่นะคะมีสี่ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งสี่สามและสี่เก้านะคะเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะดำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขหนึ่งรูดเลขแปดเน้นๆนะคะเพื่อนๆแล้วเรามาตามชุดเลขสามตัวเน้นๆเลยนะคะต้องมีมาฝากเพื่อนๆแปดชุดเหมือนเดิมค่ะเรามาเริ่มดูชุดแรกกันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะตัวแรกค่ะศูนย์ห้าเก้านะคะหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหกเจ็ด สามหนึ่งแปด เจ็ดสี่สาม เจ็ดหกเจ็ด แปดสามห้า เก้าแปดหกนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก แปดชุดนะคะ เพื่อนๆคะเรามารอลุ้นกันนะคะว่าลาวสตาร์ของเรานะคะ มัดรวมทุกๆลาวของเราจะเข้าลาวไหนบ้างนะคะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญนะคะซื้อหวยอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมกลับเนาะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะซื้อหวยก็ขอให้ ถูกเลขที่เราซื้อนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย